ทางเลือกของสาวสาวสวยๆนั้นงดงามนอกจากทรวดทรงที่งดงาม แล้วคุณต้องมีอะไรเป็นสรรพคุณที่ช่วยกระชับให้รูปร่างงาม ไม่ว่าจะใหญ่จะเล็กจะชิดจะห่างหรือไม่ดี หรือว่าจะทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันห่างกันไปไม่ดี เลือกขนาดที่พอเหมาะและพอดีกุลสตรีนั้นช่วยได้ใส่แล้วกระชับทันทีเยี่ยบางทีก็อยากจะให้แฟนเขาโอบกอดแล้วโอบไหล่แล้วบอกรักแต่เราไม่เซ็กซี่ทำยังไง ชุดชั้นในก็ช่วยได้ให้โอบไว้ถ้าถึงเวลาแล้วเขาเห็นมาก็ชอบเลย โอ้ yes นั่นไง ใช่ แล้วมีอะไรอีกบ้างถ้าเกิดว่าอยากจะได้แบบเด็กๆ แบบสาวๆแบบเกาหลีเล็ก ๆ มันก็มีให้นั่นแหละครับ ลายทาหรือว่าลายจุด หรือว่าลายหัวใจน้อยๆให้เหมือนกับเด็กไม่มีสะดุดโย่บางทีเราดูละครไปเราเห็นนางร้ายมันน่าอิจฉาหุ่นเขาดีเซ็กซี่นั่นไงแต่เราก็มีครับ ชุดชั้นในแบบเซ็กซี่ก็นั่นนะครับ ให้คุณได้เลือกใส่แล้วมันกันพอดีเยี่ยหรือว่าอยากเรียบๆแบบสาวที่มั่นใจเป็นพนักงานบริษัทดูแลตัวเองก็จำไว้นี่แหละครับ classic modern standard มันก็มีอะไรดีๆ ก็ถึงเวลาแล้วเรียบง่ายจะตายนะโอ้ก็เพราะฉะนั้นก็อยากจะเป็นซุปเปอร์สตาร์หรืออยากจะเป็น star อยากจะเป็นดาวก็ต้องเริ่มต้นเข้ามา ใช้สิ่งที่ดีกับร่างกายและสิ่งที่ดีกับสุภาพสตรีทั้งหลายซึ่งมากมาย ยาว
โอเค ขอบคุณมากครับผ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ม
เออเรายังไม่จบแค่นี้หรือจบเลย